ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นพระอรหันตสัพพัญญู ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และเป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว น้อมถวายความเคารพท่านพระอาจารย์มหาเชษฐคุณกุลเชษโถ พระเถระคณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ก็ขอ ความสุขนะเรียกว่าความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลทุกสิ่งทุกประการ จงมีแก่สาธุชนคนดีทุกท่านทุกคน เมื่อสาธุแล้วก็นำมือทั้งสองประคองไว้ที่ตัก พิทักษ์กายใจ ทำกายให้สง่า ทำวาจาให้สงัด ทำจิตให้สงบนะ เมื่อเราได้ยินได้ฟังนะเราก็น้อมนำนะไปใส่ตน ธรรมะเนี่ยต้องโอปนยิโกนะน้อมไปใส่ตนนะ วันเวลาและวารี มิได้มีไว้คอยใคร เรือเมและรถไฟย่อมแล่นไปตามเวลา โอ้เอ้และอืดอาดเดี๋ยวจะพลาดปรารถนา พลาดแล้วจะโศกา อนิจจาเราช้าเอง เนี่ย บางคน เกิดมา 50-60 ปีเนี่ย ยังไม่เคยนั่งภาวนาเลย ยังไม่เคยนั่งปฏิบัตินะ มันจะเสียเวลาคุณโยม มันไม่รอเรานะชีวิตมันก็ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย พรรษานี้เด้อ พรรษานี้ต้องมาเจริญจิตตภาวนา วันพระนี่ต้องให้เข้มข้นเลย นะวันพระนี่ต้อง มาพอสมาทานศีลแปดปุ๊บก็ ปากปิดจิตหยุดท้องพอเลยนะ ห้ามพูดห้ามคุย นะไม่พูดไม่จาเงียบเลย นะอยู่ในป่า 30-40 คน เงียบนะใครเข้ามาให้ตกใจเลยเห็นแต่ ผ้าขาวเต็มป่า แต่เงียบเนี่ย มันถึงจะน่าเลื่อมใส น่าศรัทธา นะเพราะฉะนั้นในช่วงในพรรษาก็เหลืออีกไม่กี่วันละเหลืออีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะ 7-8 วันก็จะเข้าสู่พรรษา ปี 2564ก็ถือว่า คณะของพวกเราก็ยังมี วาสนายังมีบุญอยู่ นะ วัดในเมืองไทย 35,000 วัดเด็กเนี่ย 30,000 กว่าวัด ที่เป็นวัดบ้านที่เขาไม่นำพาปฏิบัตินี่โอ้เป็น ไม่ใช่สัก 30,000 วัดบ่ วัดที่จะพาปฏิบัติเนี่ย ถึง สักพันกว่าวัดจะมีถึงไหมก็ไม่รู้ นอกนั้นก็พาทำทานอย่างเดียวเลยพารักษาศีลอย่างเดียว แต่ไม่พาเจริญจิตภาวนา นะเพราะฉะนั้นถือว่าเรามีวัดเนี่ยที่ท่านพระอาจารย์มหา ท่านได้มาบุกเบิดเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่อาจารย์สุบรรณเนี่ยท่านมาเริ่มต้นไว้เนี่ย เพื่อจะ พัฒนาทางจิตด้วยไม่ใช่พัฒนาแค่การให้ทานรักษาศีลอย่างเดียว แต่เราต้องมาฝึกทางด้าน จิตใจด้วยให้มันเจริญขึ้นไปเรื่อยๆนะมันเป็นสิ่งที่ประเสริฐ นะเพราะฉะนั้นเราอย่าให้แค่ทานอย่ารักษาแค่ศีล เราต้องมาเจริญทางด้านจิตด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะฝากธรรมะ ให้พวกเราน้อมไป ศึกษา ไปปฏิบัติ สัก 3-4 ข้อ เอาพนมมือขึ้น นะ ธรรมะ4 ข้อนะวันนี้นะ รักษาตัวอย่าให้ตาย โอ้ยเบ้าดังๆแน่ รักษาตัวอย่าให้ตาย
รักษาตัวอย่าให้ตาย
รักษากายอย่าให้ผิด
รักษากายอย่าให้ผิด
รักษาจิตอย่าให้เศร้า
รักษาจิตอย่าให้เศร้า
รักษาตัวเราอย่าให้หลง
รักษาตัวเราอย่าให้หลง
รักษาตัวอย่าให้ตาย
รักษาตัวอย่าให้ตาย
รักษากายอย่าให้ผิด
รักษากายอย่าให้ผิด
รักษาจิตอย่าให้เศร้า
รักษาจิตอย่าให้เศร้า
รักษาตัวเราอย่าให้หลง
รักษาตัวเราอย่าให้หลง
เอาลองเบ้าเอง 1 2 3
รักษาตัวอย่าให้ตาย รักษากายอย่าให้ผิด รักษาจิตอย่าให้ หลง
อย่าให้เศร้า รักษาตัวอย่าให้ตายนะ เอายังไง รักยังไงมันก็ตายอยู่แล้วเนาะเราเกิดมายังไงก็ต้องตาย นะรักษาตัวอย่าให้ตายจากคุณงามความดีนะคุณงามความดีเนี่ย นะร่างกายเรานี่มันไม่เกิน100 ปีหรอกไม่เกิน100 ปีไม่เผาก็ฝัง แต่เราต้องรักษาอย่าให้ตายจากคุณงามความดีบางคนเกิดมา100 ปี ไม่เคยทำดีสักครั้ง สู่คนที่เกิดมาวันเดียวเนี่ย นะแต่เขารู้จักมาทำดีมาเจริญภาวนาเนี่ยไม่ได้ นะพระพุทธเจ้าบอกว่าคนเหล่านี้ก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มี นะเกิดมาเป็น100 ปีแต่ไม่เคยที่จะมานั่งสมาธิไม่เคยมาเดินจงกรมไม่เคยมาดูจิตใจเลยแต่ไป นะ ก็เลยมัน เป็นบุคคลที่อาภัพบุคคล นะอาภัพบุคคลเรียกว่าเป็นบุคคลที่ไม่มีโชคเป็นคนอาภัพ นะเราต้องมารักษาตัวอย่าให้ตายจากคุณงามความดี นะเริ่มตั้งแต่นี่แหละการให้ทานเนี่ย เราก็ทำสม่ำเสมออยู่แล้วนะเห็นทุกคนนี่ก็อนุโมทนาโยมในการให้ทานเรามีอยู่แล้ว ทีนี้ในการรักษาศีลของพวกเราเนี่ย นะก็คงจะมีบ้าง ก็ครบอยู่แล้วเนาะส่วนใหญ่เนี่ยศีล5 ข้อ นะไม่ฆ่าไม่ลักไม่ล่วง ไม่ประพฤติผิดในกามนะไม่พูดโกหกส่อเสียดเพ้อเจ้อคำหยาบคายแล้วก็ สุรา นะห้ามดื่มสุราของมึนเมาเนี่ย ทำได้แค่ไหนเนาะ นะอุบาผู้หญิงเป็นยังไงรักษาได้ครบเนาะ ยังขาดข้อไหนอยู่
ข้อหนึ่งค่ะเจ้าค่ะ
ข้อไหนส่วนใหญ่
ฆ่าสัตว์ค่ะเจ้าค่ะ
โอ้ยังขาดอยู่บ่โอ้ หนักโหดร้ายตัวนี้ เอ๊ะจริงๆข้อนี้มันน่าจะละได้
ข้อนี้ละยากก็
บ่ จริงๆเฮามาวัดนี่ ควรจะ พลาดก็น่าจะพลาดข้อ4ไปข้อวาจาเนี่ยไป ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ5เนี่ยน่าจะถือได้บ่ โอ้โหมันข้อ1นี่ <laughs> โอ้ตบแปะตบแปะเลยว่ะ มัน ต้องไม่ได้นะโยมข้อนี้มันสำคัญมันถ้าเกิดเราฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยไปเนี่ยมันจะทำให้เราสุขภาพไม่ดี สุขภาพเราก็จะนะคือใครที่เบียดเบียนสัตว์อื่นมันก็จะร่างกายเราก็จะ มาเป็นโรคเป็นภัยเนี่ยคือถ้าเราไปดูหลักการเนี่ยนะมันจะมีหมดเลยนะ ถ้า ไม่รักษาศีลข้อหนึ่งนะมันก็จะบั่นทอนชีวิตเรานะถ้าเกิดว่าไม่นักมาก บางคนที่เคยดูคุณโยมบางคนชอบฆ่าแมลงอะนะพวกฆ่าแมลงหรือว่าทอดแมลงขายโอ้ทำทีเป็นมากๆนะ มันเป็นผุพองตามผิวหนังอะไรลักษณะเนี่ยนะมันเป็นกรรมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ รักษาให้ดีโยมนะ รักษาศีลพยายามนะ มาวัดวาก็ ลดละเลิกนะ เราต้องพยายามนะ มาวัดละมาลดมาละมาเลิก มาปลงปลดปล่อย นะ แล้วก็จะได้ยอมหยุดเย็น มันจะได้สะอาดสว่างสงบ นะ รักษาตัวอย่าให้ตาย แล้วสุดท้ายนี่ ในข้อเนี่ยคือการทำจิตคุณโยม การมาดูลมหายใจมาทำสมาธิ นะ ทำสมถะทำวิปัสสนาเนี่ย นะ อยากให้มีบ้างโยมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้กระทั่งหลังทำวัดนี่นั่งสัก10นาทีไป นะ 10นาที 15นาทีก่อนแผ่เมตตาก็ยังดีนะ อันนี้รักษาตัวอย่าให้ตายจากคุณงามความดี นะ รักษากายอย่าให้ผิดจากศีลธรรมนี่แหละนะ รักษากายอย่าให้ผิด จากศีลที่กล่าวไปให้มันสมบูรณ์บริบูรณ์เลยนะ มาวัดแล้วในพรรษานี่เนาะ เอาเริ่มต้นเลยก็ได้ เอาตั้งแต่ วันอาสาฬหะเนี่ย เอาตั้งใจเลยตั้งแต่ พรรษาเนี่ยจะขอ เอาศีลให้บริสุทธิ์ให้ได้เลยนะ พยายามเต็มที่ นะ รักษากายอย่าให้ผิด รักษาจิตอย่าให้เศร้าโยมเนี่ยสำคัญมาก นะ ตอนเย็นอย่าให้จิตมันเศร้า ตอนเช้าอย่าให้จิตมันเอียง ตอนเที่ยงอย่าให้จิตมันร้อน ก่อนนอนอย่าให้จิตมันหลงเนี่ย นะ ตอนเย็นอย่าให้จิตมันเศร้า คิดนู่นคิดนี่ คิดห่วงลูกห่วงหลาน นะ เป็นห่วงคนนู่นคนนี้ โอ้ย นอนไม่หลับเนี่ย บางทีก็คิดเรื่องอนาคตมากเกินไป คิด โอ้ย เราจะยังไงเนาะพรุ่งนี้ นอนพลิกไปพลิกมาไม่หลับเลย ทั้งคืนก็มี พอตื่นเช้าไปบ่มีหยัง <laughs> โอ้ย นอนบ่หลับทั้งคืนนะ คิดวิตกจริตเกินไปนะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จัก ปล่อยวางบ้างโยม จิตใจเราต้องรู้จักปล่อยวาง นะ รักษาจิตอย่าให้เศร้า รักษาตัวเราอย่าให้หลง นะ อย่าให้หลงว่าเราจะ สำคัญตรงเรื่องนี้คุณโยม ให้มีมรณานุสติเอาไว้ในใจบ้างเด้อคุณโยม นะ นึกถึงความตายนี่แหละไป นะ มรณะมรณังนี่คือความตาย ถ้าเกิดเรามีมรณานุสติเนี่ย โอ้ย มันปล่อยวางได้ทุกอย่างละ นะ บ่อธิบายยาวดอก รักษาตัวอย่าให้ตาย รักษากายอย่าให้ผิด รักษาจิตอย่าให้เศร้า รักษาตัวเราอย่าให้หลง จำได้บ่ล่ะ เอาจะเล่าอยู่เรื่องหนึ่งในธรรมบทนี่ เนี่ยเรื่องนี้มันจะครอบคลุมทุกอย่างเลยโยมนะ เรื่องนี้ นะ นางในสมัยพุทธกาลเนาะในสมัยพุทธกาลเนี่ย นะเมืองโกสัมพี นะเมืองโกสัมพีก็จะมีพระเจ้าอุเทน นะพระเจ้าอุเทนนี่เป็นพระราชาเป็นเจ้าเมือง พระเจ้าอุเทนนี่ก็มีภรรยาเยอะนะเรียกว่ามีมเหสีเยอะ มเหสีเอกชื่อสามาวดี นางสามาวดีเป็นมเหสีองค์เอกองค์รักเหมือนกันเถอะ นะเราก็มีมเหสีรองนางมาคันธิยาแล้วก็มีอีกหลายนะเป็นอนุ นะแต่ที่เป็นมเหสีเอกคือนางสามาวดี นางสามาวดีเนี่ย มีบริวารอยู่500คนนะเรียกว่าคนรับใช้นะเป็นมเหสีแล้วก็มีบริวารคอยดูแลรับใช้อยู่500นางสามาวดีนี่ศรัทธาในพระพุทธเจ้ามากเรียกว่าเป็นโสดาบันโยม นางสามาวดีกับ บริวาร500เนี่ยเป็นพระอริยบุคคลนะขั้นโสดาบันนะเป็นพระโสดาบันแหละเราเรียกแต่เป็นยังเป็นฆราวาสอยู่ นะส่วนนางมาคันธิยาเนี่ยเป็นคนที่ขี้อิจฉานะเรียกว่าเป็นภรรยารองเป็นมเหสีรองมา ขี้อิจฉามากเลยโยมนะทำทุกวิถีทางนะเพื่อจะให้พระเจ้าอุเทนเนี่ยมารักมาชอบตัวเองมากให้มากกว่างั้นเถอะไป นะทำหนหลายวิธีการ มาครั้งสุดท้ายเนี่ยนะเรารวบรัดเลยเนาะ ครั้งสุดท้ายวางแผนโยม นะนางมาคันธิยา วางแผนพระเจ้าอุเทนไม่อยู่ออกล่าสัตว์ นะก็เลยวางแผนจะเผา นะจะเผาทั้งเป็นนางสามาวดีนะมเหสีเอก นะก็เลยให้นะพวกญาติอะไรต่างๆบริวารของตัวเองเนี่ย นะล็อกนะเอาโซ่เอาอย่างเนี่ยมาล็อกวัง นะของนางสามาวดี แล้วก็เอาฟาง เอาผ้าชุบน้ำมันนะมาล้อมเลย นะมาล้อมวังของนาง สามาวดี เผาเลยโยมเผาทั้งเป็นเลยนะ โอ้โหดมากเลยนะคนสมัยก่อน นะเพื่อจะชิงความเป็นภรรยาเอกเหมือนกันเถอะเป็นมเหสีเอก นะทำหลายวิธีละนะวิธีนี้ก็เลยตัดสินใจแบบเผาทั้งเป็นเลยเหมือนกันเถอะ นะปรากฏว่านางสามาวดีแล้วก็บริวาร500โยมอยู่ในกองเพลิงนะล็อกประตูจะหนีออกก็ไม่ได้ นะหาหนทางจะหนีออกไม่ได้ นางสามาวดีบริวารทั้งหมดเนี่ยนะเป็นพระโสดาบันทั้งหมดเลยโยม นะนางก็ตั้งสติโยมนะนางสามาวดีเนี่ยตั้งสติว่า นะ เมื่อเราจะตายเนี่ยเราอย่าเสียดายชีวิต แล้วก็อย่าโกรธผู้กระทำเนี่ยอย่าโกรธผู้กระทำเรานางรู้แล้วว่านะนางมาคันธิยาเนี่ยเป็นคนวางเพลิงนะเป็นคนล็อกประตูนะนางก็เลยบอกว่าเราทั้งหมดเนี่ยอย่าโกรธนะอย่ามีจิตใจโกรธริษยาเครียดแค้นนางมาคันธิยาเลยเราเป็นศิษย์ตถาคตนะเป็นศิษย์ของพุทธองค์นะเราแผ่เมตตาอยู่ให้แผ่เมตตาคิดในทางดีๆนะขนาดคนที่ฆ่าตัวเองนะเผาตัวเองนะแต่อย่าไปให้โกรธเลยอย่าไปโกรธเขาเลยนะให้ตั้งจิตให้เป็นเมตตานะนางสามาวดีแล้วก็บริวาร500นี่ก็เลยเรียกว่าตั้งจิตให้เป็นเมตตานะเผานะถูกเผาทั้งเป็นเลยโยมนะตายหมดทุกคนเลยนะตายหมดเกลี้ยงเลย500นะก็เลยนางสามาวดีนี่ตายหมดเลยแต่ว่าโยมนะแต่ว่าการทำจิตให้เป็นเมตตาเนี่ยให้มีความรักนะกับคนที่กำลังอาฆาตเราอยู่เผาเราอยู่ก็แท้แต่ไม่โกรธนะไม่เครียดไม่แค้นเลยบางคนนะก็บรรลุธรรมสูงขึ้นโยมบางคนก็เป็นโสดาบันบางคนก็เป็นอนาคามีนะเรียกว่าบรรลุธรรมขั้นสูงขึ้นไปนะแทบทั้งหมดเลยทั้ง500นะส่วนนางมาคันธิยาโยมนางมาคันธิยาเนี่ยพอเผานะมเหสีเอกเรียบร้อยแล้วก็นะมาดีใจโยมนะมาดีใจนะพระเจ้าอุเทนนะพระราชากลับมานะกลับมาจากล่าสัตว์นะเห็นไฟใหม่วังนางไฟใหม่วังมเหสีนะก็เลยพยายามสืบหาโยมพยายามสืบหาใครเป็นคนทำนะใครเป็นคนทำนะไม่มีใครบอกเลยนะนางเรียกว่านางมาคันธิยานี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเรียกว่ามีการเมืองอยู่ในระบบวังเหมือนกันนะไม่มีใครกล้าบอกว่านางเป็นคนทำนะเพราะว่าแล้วก็บริวารของนางก็นะเก็บเงียบเลยแต่พระเจ้าอุเทนก็เลยออกอุบายนะมานั่งอยู่ในห้องนะว่าราชการนี่แหละโอ้โหก็เลยพูดนะออกมาบอกว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าใครเนี่ยทำให้เรามีความสุขเหลือเกินนะทำไปเรียกว่าสามารถที่จะไม่ให้นางสามาวดีเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราจะทำอะไรเราจะฆ่าสัตว์เราจะผิดศีลผิดอะไรเนี่ยนางสามาวดีเนี่ยคอยห้ามนะพระเจ้าอุเทนหมดเลยนะจะดื่มเหล้าจะอะไรก็ไม่ให้ดื่มว่างั้นเถอะนะพระเจ้าอุเทนก็เลยแกล้งบอกว่าเอ๊ะตอนสมัยนางสามาวดีอยู่เราจะทำอะไรที่ผิดศีลเนี่ยไม่ได้เลยนางเป็นคนคอยห้ามเราตลอดเลยบัดนี้เนี่ยนางตายไปซะก็ดีแล้ว <laughs> พระเจ้าอุเทนบอกนางตายไปซะก็ดีแล้วเราจะได้ทำอะไรตามใจว่างั้นนะ นะ ถ้าใครทำอย่างนี้เนี่ยเราจะตบรางวัลอย่างงามเลยว่างั้นนะพระเจ้าอุเทนก็เลยแกล้งออกอุบายไปอย่างนี้นะ พอนางมาคันธิยาได้ยินปุ๊บนะโอ้ยเสนอตัวเลยโยม นะหลงกลพระเจ้าอุเทน นะหม่อมฉันนี่แหละพระเจ้าข้าเป็นคนเผานางมาสามาวดีเองว่างั้น <laughs> นะก็เลยหลงตัวนะเผลอบอกความจริงไปที่แรกเก็บไว้แล้วนะ เก็บไว้แล้วไม่มีคนบอกแล้ว แต่พระเจ้าอุเทนนั่นก็รู้อยู่แต่ว่าเมื่อจับไม่ได้คาหนังคาเขาก็เอาผิดไม่ได้แหละพูดง่ายๆ พอ นะออกอุบายอย่างนี้ปุ๊บนางมาคันธิยา นะมา บอกด้วยตัวเองเลยก็เสร็จเลยคุณโยมนะพระเจ้าอุเทนก็ยังบอกต่อนะ เหรอ นะโอ้มาคันธิยานะเธอเป็นผู้ทำใช่ไหมเอ้า เธอทำคนเดียวได้หรือว่างั้น <laughs> ไม่ได้พระเจ้าข้า มีบริวารโอ้ยเราจะตบรางวัลทั้งหมดเลยว่างั้นนะ พระเจ้าอุเทนบอกไปบอกคนที่มาร่วมกันทำเนี่ยมาให้หมดเลยว่างั้นเนี่ย นางมาคันธิยาก็ไปบอกมาหมดเลยทั้งญาติทั้งคนที่ทำอะไร นะคนที่จ้างไปด่าพระพุทธเจ้าสมัยก่อนนะบอกมาหมดเลยนะว่าพระเจ้าอุเทนจะถวายรางวัลอย่างงามเลย โดนหลอก นะพอมาครบหมดเลยพระเจ้าอุเทนก็สั่งจับเลยโยม สั่งจับ นะนางมาคันธิยาก็ทั้งหมดเลยนะเผาทั้งเป็นเลยทีนี้ นะเผานางมาคันธิยาทั้งหมดน่ะที่มา ทำการเนี่ยส่วนนางมาคันธิยาเนี่ยนะพระเจ้าอุเทนเนี่ยเชือดเนื้อคุณโยมนะเชือดเนื้อเนี่ยไปทอดนะจนนาง ตายนะนางตาย นะ เรื่องนี้ก็ไปถึง นะไปถึงพระพุทธเจ้า นะก็มีคนเล่าเรื่องนี้แหละทั้งหมดเนี่ยให้ฟังหมดเลย นะเล่าเรื่องต่างๆเรื่องราวตั้งแต่นางมาคันธยาเผา นะนางสามาวดีตายพร้อมบริวาร500นะพระพุทธเจ้าก็บอกว่านะนางสามาวดีบุตรของเราเนี่ย ถึงตายแล้วนะก็เหมือนกับผู้ที่ไม่ตาย นะแต่ตายแล้วเหมือนกับไม่ตาย แต่นางมาคันธิยา นะสมัยตอนนั้นยังไม่ถูกตายเลยยังไม่ตายแต่ว่านางมาคันธิยาเนี่ย นะถึงเป็นผู้ที่ไม่ตายแต่เท่ากับตายแล้วคือตายจากคุณงามความดี นะเพราะฉะนั้น นะฝากพวกเราไว้ นะฝากพวกเราไว้ นะธรรมะ นะ สี่ข้อวันนี้นะรักษาตัวอย่าให้ตาย รักษากายอย่าให้ผิดนะ รักษาจิตอย่าให้เศร้า รักษาตัวเราอย่าให้หลงนะ ว่าเราจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายนะ เหมือนนางสามาวดีนะ ถึงแม้ตายไปแต่ว่าไม่มีความโกรธ ไม่มีความเครียดแค้นใครเลยนะ ส่วนนางมาคันธิยาเนี่ยนะ แม้จะไม่ตายตอนนั้น แต่เหมือนกับตายแล้ว ตายจากคุณงามความดีนะ ตกนรกเลยทั้งเป็น เพราะฉะนั้นก็ฝากธรรมะไว้วันนี้ นะ ท้ายที่สุดนะ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะ ซึ่งมีคุณพระพุทธเจ้านะ ผู้เลิศล้ำ คุณพระธรรมอันสูงส่ง คุณพระอริยสงฆ์นะ ผู้ว่างโปร่งเย็นนะ จงมาปกปักรักษานะ ให้คณะของพวกเราจงมีแต่ความสุขความเจริญนะ แม้คิดมรรคก็ขอให้มาบันดล คิดผลก็ขอให้มาบันดาล แม้คิดถึงพระนิพพานซึ่งเป็นความโอฬารในพระพุทธศาสนา จงมาเกิดขึ้นนะ ที่จิตที่ใจนะ ของสาธุชนทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ